ในคลิปนี้เราจะมาบุกตะลุยฆ่ามังกรกัน แต่เนื่องจากว่าชุดตอนนี้เนี่ยผมยังมีอยู่เท่านี้ เพราะฉะนั้นแล้วผมจะขออนุญาตแบ่งคลิปเป็น สอง phase ก็คือการค้าขายกับ Villager เพื่อตามล่าหา Ender Pearl และ phase ที่ สอง เราจะมาทำฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี แห่งใหม่ใน Nether กัน แต่ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปนี้อย่าลืมกดปุ่มไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมไปสู่ หมื่น Subscriber ด้วยล่ะ ถ้ากดกันแล้วก็ไปดูกันเลย ครับผม คือเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยกลัวชุดเกราะเพชรมันจะพังอะนะ ผมเลยใส่ชุดเกราะเหล็กมาก่อน และเพื่อเป็นการประหยัดเวลาคลิป ผมได้ทำการตามล่าหาซอมบี้ villager เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ผมก็มีภาพเหตุการณ์ในขณะที่ผมกำลังจับอยู่ด้วย โอ้โห creeper โคตรเยอะเลย เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว
Nope.
ก็นั่นแหละครับผม ซึ่งภารกิจแรกเนี่ยเราจะมาทำการรักษาซอมบี้ villager กัน โดยอุปกรณ์ในการรักษาเนี่ยจะมี สอง สิ่งก็คือยา Weakness นะ แล้วก็ Golden Apple ส่วนผสมของยา Weakness เนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยเราต้องใช้หินน้ำตาลด้วย ซึ่งผมจึงมาตามล่าหาใน Nether นั่นเอง นี่เจอแล้วมาทุบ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 สิ่งที่ผมจะต้อง craft ในการปรุงยา Weakness เนี่ยเขาเรียกว่า Fermented Spider Eye ก็จะมี Sugar ด้วยนะครับผม แล้วก็หินน้ำตาลที่เราได้ไปเก็บรวบรวมมา แล้วก็ craft รวมกับ Spider Eye ก็จะได้เป็น Fermented Spider Eye เนี่ย มาเดี๋ยวเรามาทำการปรุงยา Weakness กันดีกว่า นำขวดไปใส่น้ำ ใส่ Fermented Spider Eye รอสักพักหนึ่งเราก็จะได้ออกมาเป็นยา Weakness แต่ทีนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะยื่นให้ซอมบี้เนี่ยมันกินเองได้ เราจึงต้องทำเป็นยาปลา โดยวิธีก็ง่ายแสนง่ายนะ ด้วยการใส่ gunpowder ลงไป เรียบร้อยเสร็จอย่างรวดเร็ว มา เมื่อพร้อมแล้วก็ปายา Weakness ที่ปรุงมาได้ นำ Golden Apple คลิกขวาใส่ ตัวมันก็จะสั่นกึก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 อย่างเงี้ยนะฮะ มารักษาอีกตัวต่อ ซึ่งมันก็ใช้เวลาไม่นานหรอกครับผม ก็ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที โดยระหว่างนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำการเตรียมสถานพักชั่วคราวให้กับ Villager นำ string มาครับเป็นขนแกะ เพราะด้วยความขี้เกียจในการไปตัดขนแกะนั่นเอง เนื่องจากหลักการของ Villager ในการผสมพันธุ์เนี่ยมันต้องมีอาหารที่เพียงพอ ผมเลยทำการนำแครอทเนี่ยมายัดใส่ปุ๋ยนะให้มันโตเร็วๆ นำรั้วมาล้อม เพื่อความง่ายต่อการเข้าออกเนี่ยผมก็นำพรมมาปู และเพื่อเพิ่มความปลอดภัยผมได้ทำการต่อรั้วเป็นชั้นที่สอง วางเตียง แม่เลี้ยงเสมือนค่ายทหารเลย ตอนนี้เราได้ทำการรักษา villager เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว ปล่อยตัวมันเลย ส่วนอีกตัวเนี่ยก็ค่อนข้างดื้อนิดนึงนะนะโยนแครอทให้ไปเอาสินั่นน่ะแครอทน่ะ
Nope.
เนี่ยมามองหน้า แครอทตรงนั้นน่ะลูกโอ้โหเอามามามาอ่ะ เอามามามา เออค่อยๆเดินมา เออลงมาลงมาอ่ะอ่ะอ่ะ
Bye, have a great time.
หันหลังไปไหนนะมานี่ อ่าทุบทุบรั้วเออแล้วดันไปเออดันอ่ะเออก็เข้าง่ายๆไงก็เข้าเป็นนี่ เฮ้ยเนี่ยสำหรับข่าววงในครับผม ข่าววงในในช่วงนี้เกิดเหตุคู่รักนะ หลังจากประกาศแต่งงานมาได้ไม่นานนะครับผม กำลังข้าวใหม่ปลามันนะครับผมอย่าง มอมันมาดูกันว่าจะมี ลูกกันหรือยังนะ ก็ทำการมีลูกออกมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็มีการแบ่งปันอาหารให้กันด้วย craft บล็อกอาชีพสำหรับเตรียมแลกของกับ villager นำ bamboo มา craft เป็น stick โดยเราเนี่ยจะใช้ stick นะเป็นอุปกรณ์หลักในการแลกเป็น emerald คือเนื่องจากว่าที่ผมนำ bamboo มา craft เนี่ยเพราะว่าเราประหยัดไม้ในคลังเราด้วย อ่ะวางเลยไหนมีใครอยากจะได้อาชีพ fletcher ไหมเออ ไม่มีใครสนใจเหรอ ฮัลโหลอ่ะนี่มาแล้วมาแล้ว ก็ทำการแลกมาเลย หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการตามหา mending จนในที่สุดผมก็มาเจอกับหนังสือ mending และผมก็ได้แลกหนังสือมาเป็นจำนวนมาก เพราะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยมันกำลัง flash sale อยู่ ซึ่งผมว่าหนังสือ mending จำนวนเท่านี้เนี่ยมันต้องพอแล้วแหละ นำชุดเกราะเพชรที่เราเคย craft มาเนี่ยมาตีกับ mending นำ brewing stand มาวางเพื่อแลกกับนักบวช เพราะว่านักบวชเนี่ยมันจะมีขาย Ender Pearl อยู่ การทำวงจรโง่ๆนะสำหรับปั๊ม potato เพราะว่าสามารถนำมันฝรั่งเนี่ยไปแลกกับ villager ได้ อีกทั้งเราสามารถนำมาเผาเป็นอาหารหลักให้เรากินอีกด้วย นำ mending มาตีกับพลั่ว แลก Ender Pearl มา ในตอนนี้เนี่ยเราได้ Ender Pearl มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น phase แรกสำเร็จ ภารกิจต่อไปผมจะไปทำฟาร์มใน Nether โดยอย่างแรกเนี่ยมันจะต้องใช้หินเป็นจำนวนมาก ผมเลยนำ pickaxe สามคูณสามที่เรา craft มาในตอนที่แล้วเนี่ย ซึ่งตอนนี้มันใกล้จะพังไปที่เรียบร้อยแล้ว จึงนำมาตีกับ mending พร้อมกับนำไปซ่อมกับ villager เมื่อซ่อมเสร็จก็ลงไปขุดหินสำหรับเตรียมทำฟาร์ม สิ่งที่ผมจะทำเนี่ยก็คือฟาร์ม blaze ก็ขอเตรียมยากันไฟติดไม้ติดมือไปสักหน่อยนะ เราจะใช้ stone brick นะครับผมเป็นบล็อกหลักในการสร้าง จากนั้นผมก็เตรียมของที่จะต้องใช้เพิ่มเติม เริ่มแรกเนี่ยผมจะทำการวาง glowstone เพื่อป้องกันไม่ให้พวก blaze เนี่ยมันเกิดออกมา
Hello there.
ไม่พูดไม่ทันขาดคำนะเกิดมาต่อหน้าเลย ก็ปายากันไฟหน่อย เพื่อป้องกันนี่
Hello.
โอ้ยโอ้ยแม่ มันมันไม่ช่วยหน่อยเลยเหรอการวาง glowstone เนี่ยแต่ก็ก็วางวางไปก่อนแล้วกันนะ ผมว่าอย่างน้อยก็คงช่วยเราได้นิดนึงแหละ วิธีการสร้างนะครับผม เราจะขุดสองคูณสองจาก spawner ลงมาทั้งหมดหกบล็อก ขุดออกไปจากพื้นที่ สองคูณสอง ทุกทิศทางทั้งหมด สี่ บล็อก โดยบล็อกที่เจ็ดเนี่ยเราจะปูพื้นด้วย stone brick โดยตรงกลางเนี่ยก็จริงๆปล่อยโล่งไว้นะครับผม เพราะว่าจะเป็นรูที่ทำให้ Blaze เนี่ยตกลงมา จากนั้นก็ทุบบล็อกให้โล่งเลยครับผม เมื่อขุดโล่งเสร็จเนี่ยผมจะทำการขุดล้อด้านข้างนะเพื่อปูกำแพง จริงๆแล้วเนี่ยใครที่สร้างตามก็ไม่จำเป็นก็ได้นะครับผม แต่เพื่อความสวยงามและความเป็นระเบียบเรียบร้อยก็ทำหน่อยละกัน ขุดบริเวณด้านบนสลับวางหลังคา แต่ก็ใช่ว่าเราเนี่ยจะปูกำแพงได้อย่างง่ายดาย เพราะว่า Blaze เนี่ยมันก็เกิดมากวนผมอยู่เรื่อยเลย โดยหลังคานี้เนี่ยจะอยู่ห่างจาก spawner ทั้งหมด สอง บล็อก และบล็อกที่สามเนี่ยก็วางเป็น stone brick สำหรับใครที่อยากทำแบบละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์บริเวณใต้คลิปไว้นะครับ ทุบบล็อก glowstone ออกเพื่อเตรียมเปิดใช้งาน โอ้โหเกิดมาจ่อกันเต็มเลยเว้ย อย่าลืมวาง slab ไว้ด้านบนด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้ Blaze เนี่ยมันไปเกิดบนนั้น ขุดพื้นที่ด้านใต้สำหรับเป็นจุด เอ เอฟ เค แล้วก็จุดสังหาร วางจุดเก็บของ แล้วก็อย่าลืมวางเถาวัลย์เพื่อป้องกันไม่ให้ Blaze เนี่ยมันบินไปบินมา ทำทางเข้าออกให้ง่ายยิ่งขึ้น อุดทางที่ไม่จำเป็นออกไป และด้วยความที่ผมไม่อยากจะมีเรื่องกับไอ้พวกนั้นแล้วนะ ผมเลยทำการขุดล้อบริเวณด้านข้างพร้อมกับวางลาวาทุกมุม ซึ่งถ้าวางถูกต้องเนี่ยมันจะไปไหลรวมอยู่บริเวณตรงกลางพอดี แต่ก็ขอขุดขยายห้องเพิ่มเติมนิดนึง ซึ่งจริงๆแล้วเท่านี้แหละครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับฟาร์ม Blaze และผมก็จะใช้สถานที่นี้เนี่ยเป็นที่ฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี เพื่อมาตีชุดเกราะสุดเทพ เออเรื่องไม่พอ โอ้แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับการทำชุดเกราะสุดโหดนะ ซึ่ง ในคลิปเนี่ยมันดูเหมือนไม่กี่วินะ แต่ความจริงแล้วผมทำนานมาก ก็นี่นะครับผม enchant สุดทุกอย่างเลย แล้วก็อย่างต่อไปเนี่ยตอนนี้คือทุกอย่างผมดีหมดแล้วนะ ตอนนี้ผมเหลือแค่ดาบที่ดีที่สุดนะ ก็ เฮ้ย เจอ looting แล้ว หาโคตรยาก ผมหาเป็นชั่วโมงอะกว่าจะเจอ เฮ้ยก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการ enchant อุปกรณ์และก็ชุดเกราะให้ดีที่สุด ซึ่งมันกินเวลาไปนานมาก นำโต๊ะ enchant กลับมาวางคืนที่เดิม ก็โอ้โหโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคือผมอยู่ใน Nether นานจน phantom มาบุกกินหัวผมเลยนะเนี่ย และหลังจากนั้นผมก็ได้เตรียมของสำหรับฆ่ามังกร ก็ spyglass เนี่ยครับผมสำหรับใครที่งงว่า craft มาทำไมทั้งๆที่ผมก็มี OptiFine อยู่แล้วเนี่ยก็เดี๋ยวดูคลิปไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวก็รู้ ลงมาขุด obsidian ทำ Ender Chest ซึ่งผมคิดว่าอุปกรณ์เท่านี้น่าจะเพียงพอสำหรับการฆ่ามังกร เมื่อเตรียมอุปกรณ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วปา Eye of Ender เพื่อตามล่าหา Stronghold เออ แล้วผมจะ craft Ender Chest มาทำไมเนี่ย ก็ pickaxe ผมมันไม่มี Silk Touch อะเออ อดใช้ฟรีไปเลย โอ้เจอภูเขาน้ำแข็งด้วยเว้ย คือจริงๆ เราสามารถใช้หลักการทางคณิตศาสตร์ในการปา Eye of Ender สอง อันก็หาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก็ในเมื่อเรามี Eye of Ender เป็นจำนวนมากนะ สามสิบ กว่าอันเลยก็ไม่ไม่ต้องประหยัดอะไรขนาดนั้นหรอก นี่ไงมันลงไปด้านล่างแล้ว ได้ยินเสียงพีชด้วยไหมมันต้องอยู่แถวนี้แหละ นี่ไง โอ้โห stone brick เจอแล้ว แม่ขอบคุณคุณวิชเมื่อกี้มากนะครับผมที่หัวเราะจนทำให้เราเนี่ยมาเจอกับ Stronghold นี่ไงไอวิชตัวนี้ไง โอ้ยแต่มันมันมี creeper แถมให้ด้วย โอ้ยโอ้โห เกือบตาย คือผมก็เพิ่งรู้ตัวนะว่าผมเอาลูกธนูมาแต่ผมลืมเอาธนูมา แม่ลืมไปได้ไงเนี่ย และหลังจากนั้นผมก็เดินหลงตามล่า Ender Portal และในที่สุด ผมก็เจอสักที โอ้โห เดินหลงมานานมาก แต่ก่อนที่เราจะไปบุกตะลุยฆ่ามังกรกันเนี่ย ผมขอ เพื่อความสะดวกในการเดินทาง เพราะว่าในอนาคตเนี่ยเราก็มีโปรเจกต์ในการทำอะไรใน ดี เอ็น เป็นจำนวนมาก ก็เชื่อมประตู Nether ทิ้งไว้ แล้วก็อย่าลืมจดพิกัดไปด้วยละ วาง Eye of Ender ถ้าพร้อมแล้วนั้นก็ ไป มาผมสถานที่ที่เราจะมาบุกฆ่ามังกรกัน ก่อนอื่นเลยเราจำเป็นที่จะต้องสอยพวกเสา End Crystal เก็บขี้ฟันเหม็นๆของมังกรสักนิด พร้อมกับยิงสอยมังกร นั่นเครื่องบินเหรอเนี่ย และนี่แหละครับผมสาเหตุที่ผม craft Spyglass มา โอ้ยโดนมังกรสายดัก โอ้โห ลอยมาถึงนี่เลย อุ้ยวางน้ำแม่ดีนะผมมี step โหดอยู่ เดินเข้าไปตรงๆไม่ได้ก็ปา Ender Pearl ยัดเลยละกัน นี่ครับผมฟันฟันฟัน โอ้โดนสอยดักอีกแล้ว ยิงเอาก็ได้เว้ย สำหรับธนู enchant นี้ไม่ต้องสงสัยนะผม ระหว่างที่ผมกำลังหลงทางใน Stronghold เนี่ย ไปฆ่า skeleton ได้มา ซึ่งในความคิดผมเนี่ยคือผมว่ามังกรมันมัน so easy อ่ะมันมันง่ายกว่า Warden อีกนะ เอาจริง ขอใช้ทอดตีแล้วกันนี่ตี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  เรียบร้อยครับผม สำหรับซีรีส์นี้การฆ่ามังกร อย่าลืมเก็บไข่มังกรไปด้วยล่ะ The Next Generation เนี่ยผม achievement ที่ผมบอกไป ซึ่งเราก็เหลือส่องอีกสองอย่างนะ ก็คือส่องบอลลูนกับส่องนก และสาเหตุที่เราต้องรีบฆ่ามังกรเนี่ย เพราะว่าผมอยากได้ปีก elytra มากๆ ก็ขอครับผู้เก็บไว้ก่อนเลยแล้วกัน เพราะเวลาเราเจอ elytra แล้วเนี่ย ก็จะได้บินกลับบ้านมาได้อย่างง่ายดาย ต่อเชื่อมประตู Nether ที่เราได้ทำการจดพิกัดเอาไว้ ต่อขึ้นไปยังประตู มาเราไปลุยตามล่าหา elytra กัน แต่ก่อนไปเนี่ยก็ขอเก็บ chorus fruit ติดไม้ติดมือมาหน่อยละกัน เนื่องจากว่าใน ดี เอ เนี่ยมันเป็นเกาะเกาะไปนะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องต่อสะพานเพื่อเชื่อมไปหาเกาะอีกฝั่ง นี่เจอแล้ว End City ขอค่าพวก shulker ติดไม้ติดมือมาหน่อยละกัน มาครับผมเรามาเอาพระเอกของเราที่เราตามหากันอยู่ อุ้ยโอ้โหกำลังต่อสะพานอยู่ตกใจหมดเลย แม่หยุดยิงได้แล้ว และนี่คือสิ่งที่เราตามหา และตอนมาเนี่ยผมก็ได้นำหนังสือ enchant มาด้วยนะ ก็มาตีรวมเข้ากับ elytra กันเลย แล้วก็เก็บหัวมังกรไปด้วย และหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการตามล่าหาปีก elytra เพิ่มเติม ซึ่งสรุปรวมที่ผมมาได้มาเนี่ยก็คือผมได้ Elytra มาทั้งหมด ห้า อัน แล้วก็หัวมังกรอีก ห้า อัน และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วย คลิปอื่นๆก็มีเพิ่มเติมกดที่มุมตัวไอนี้ได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ละกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย